คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับผมมื้อนี้นะครับตามสัญญานะครับเจ๊นาง 3 ล้านนะครับจะมาวางแนวทางนะครับของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับย้ำว่าเป็นแนวทางนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับสนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับแนวทางเจ๊นางสิปล่อยไปมื้อนี้นะครับถามมาตรงจิตตรงใจนะครับกับหลายๆท่านนะครับก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาแล้วก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้นทางช่อง และเจ๊นางยังคงเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับ ถ้าได้เข้ามาครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นในทางช่องของเฮานะครับเด้อนะครับเดี๋ยวสิโทรหาเจ๊นางก่อนนะครับว่าเจ๊นางเพิ่นจะสะดวกหรือบ่จังใดแบบใดได้เริ่มมาหรือยัง สิมีเลขวิ่ง หรือว่าสิเพิ่นสิจับคู่ให้ แบบใดจังใดนะครับผมแล้วก็แนวทางเป็นจังใดแบบใดนะครับรอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องนะครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับเดี๋ยวโทรหาเจ๊นางเด้อ เป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้อง ครับผม
จ้า
ครับสวัสดีครับเจ๊นาง
จ้าสวัสดีค่ะคนกับตั้งจ้า
ครับสวัสดีเด้อมื้อนี้นะครับตามสัญญานะครับผมเจนางนะครับจะมาวางแนวทางในงวดวันที่ 16 นะครับผมพอดีพี่น้อง FC นะครับเพิ่นก็ล่อหลายนะครับ
จ้า
ในงวดที่ผ่านมานะครับเจนางก็ให้แลนนะครับให้วิ่งนะครับวิ่งตัวใดครับเจนางทวนอีกครั้งได้บ่ครับผม
จ้า 1 กับ4จ้า1กับ4 จ้า
1 กับ 4 รัฐบาลประกาศผลนะครับรัฐบาลประกาศผล 411 นะครับนี่คือสถิติเก่าของเจนางเด้อครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือสถิติเก่าของเจนาง 3 ล้านงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 ครับเจครับผมแนวทางของวันที่
จ้า
16 นี่เจยังคงปล่อยเป็นเลขวิ่งหรือว่าเป็นแบบใดครับผม
บ่ได้เป็นเลขวิ่งค่ะเป็นเลขติดมาให้เพิ่นจับเอาเพราะว่า FC โทรมาบอกว่าเขาเจ้าบ่เล่นเลขวิ่งทุนมันน้อยให้หาเลขติดมาให้เจนางก็หาเลขติดมาให้แล้ว
ครับเลขติด
คันบ่มักซุ่มที่เจนางจับให้จับเอาก็ได้จ้ะ
นี่หมายถึงลักษณะแบบไหนครับจับคู่2ตัวบนล่างหรือยังไงครับเลขติดครับ
จ้าจับคู่บนล่างอันลาคันเขาเจ้าบ่มักซุ่มเจนางจับไปให้นะก็คือจับเอาเองก็ได้ มันสิมีเลขอยู่หัน3ตัวจ้า
อ๋อ เลข3ตัว สิมี3ตัวประมาณจักหางครับ
มัน3ตัวคือเฮาจับนะหันหน้ามันสิมี2มี4มี7แม่นบ่
ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเจนั่งครับเอาสิครับให้เขียนจังไดครับผม
ไก่เขียนว่า เลขติด
ให้เขียนคำว่าเลขติด
ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาถุงเงินถุงทองภายในบรรจุไปด้วยขนหางช้างพกช้างงาช้างและวัตถุมงคลช้างเกือบทุกชนิดภายในเสริมดวงเสริมบารมีภายในเสริมโชคเสริมลาภทำการค้าทำการขายต้องมีติดเนื้อติดตัวถุงเงินถุงทองท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เลขติด
เลขติดจ้า
ครับผมมีตัวไหนมั่งครับ
2 4 7
มี2มี4มี7
จ้า
มี2มี4มี7มี3หลัก
มีสามหลักเอาบัดนี้เจ๊นางสิจับให้
จับคู่นี่จับคู่เป็นบนเป็นล่างหรือว่าเป็นล่างเป็นบนครับ
จ้าจับคู่เป็นบนเป็นล่างนั่นล่ะจ้าเดี๋ยวเจ๊นางสิจับให้คือมี25
จับ ครับ
45 75 71 สี่หาง
ครับซาซ่านะครับ2 5
25 45
4
75 71
5 7 5 7 1
บนล่างเด้อเป็นแค่แนวทางว่าแม่นว่าสิว่านั่นนี่แม่นบ่ล่ะเฮาก็เอามาให้ซุ่ม
จับคู่
FC ที่เพิ่นถ่าเฮาซุ่มบ่ถ่าก็เลี้ยวไปแม่นบ่
ครับผมแล้ว3ตัวแล้วครับเจนางในส่วนตัวของเจนาง3ตัวมี2มี4มี7นี่เจนาง ถ้าโดยส่วนตัวเจล่ะครับเจจะจับแบบไหนครับให้
มันบ่มีโตส่วนโตแม่คนกับสร้างเจนางก็ซื้อคือกันนั่นล่ะเพราะว่ามันต่อกันโลเลขมันบ่ได้หลายหางอะนะ
ครับผมก็คือว่าถ้าเกิดพี่น้องเอา4เอา2เอา7ไปจับเป็น3ตัวนี่ก็ได้
จ้าไก่เขาเจ้าจับเอาโลดถ้าเขาเจ้าได้เลขหลักเขาเจ้ามาไก่เขาเจ้าเอาตุ้มสามตัวนี่จับ
ครับผมครับผมเข้าใจแล้วครับว่าถามแท่น FC นะครับผม2 4 7นี่ครับผมโดยส่วนตัวแล้วนี่
จ้า
สิอยู่หลักใดเป็นตำแหน่งเลยครับ พ่อบอกได้บ่ครับ
2 4 7 ถ้า4น่ะมันสิอยู่หลักไอ้10เด้ถ้ามันมามันสิอยู่หลัก10จ้ะ
เลข 4
คัน 7มามันก็สิอยู่หลัก10คือกัน
ครับส่วนมากเลข2เลข4เลข7นี่สิเป็นหลัก10ใช่ไหมครับ
จ้ามันสิเป็นหลัก10โดนๆมันก็สิอวยมาเป็นหลักหน่วยได้คนกับจ้า
ครับผมถามแทนพี่น้อง FC นะครับหลายท่านอาจจะสงสัยเนาะบางทีอาจจะถามว่า2 4และ7อยู่หลักไหนนะครับผมเจนาง
จ้า
ก็บอกมาว่าน่าจะนะครับน่าจะนะครับอยู่หลัก10นะครับผมนะครับเพราะว่าตามสถิติของเจนางนะครับ แต่งวดนี้จะบ่มีเลขวิ่งเลยบ่ครับผม
จ้า บ่มีเลขวิ่งเพราะว่า FC เป่ามาแล้วเอามาแล้วมันก็บ่วิ่งแล้วมันค่าใช้จ่ายมันก็สูงเลขวิ่งอ่ะ
ครับผม
คิดว่ามัน FC พี่น้องเพิ่นสิวิ่งเพิ่นโทรเข้ามาเพิ่นก็บ่วิ่งเพิ่นว่าทุนเพิ่นน้อย
ครับ
บัดนี้เจ๊นางเลยสิว่าสิเอาเว้ากับเขาเจ้าเลยเอาเลขติดมาแล้วก็จับคู่ให้สี่คู่
ครับ
ไอ้ซื้อล่างซื้อบน
ครับเจนางครับอีกเทีนึงครับผมสลับ2 5 4 5 7 5 7 1มีโตใดเป็นพิเศษบ่ครับผมในส่วนตัวของเจนางครับ
จ้ะ มีส่วนตัวของเจ๊นางคือมัก45กับ75จ้ะ
ครับวงกลมเลยนะครับเนาะ
จ้ะมัก45กับ75ล่ะบอก FC ให้เพิ่นนำไปลงทุนเพื่อได้สร้างได้แปลงเฮ็ดวิหารอยู่อำเภอกุดจับกับเจ๊นาง3 ล้านเด้อ
ครับผมสำหรับเบอร์โทรของเจนาง3ล้านกันยังคงบ่เก่าบ่ครับ
เบอร์เก้าจ้าบ่ได้เปลี่ยนหรอกมันเป็นเบอร์ร้านนวดแค่ว่าจ้า
ครับผมกะจ้างที่ขึ้นอยู่หน้าจอให้พี่ให้น้องเฮาแล้วเนาะครับเนาะ
เออให้เพิ่นโทรถามแต่เพิ่นบ่เข้าใจคันนั่นก็ให้เบิ่งช่อง YouTube คนกับสร้างไปเลย
ครับเจนาง
ฝากบอกคนกับสร้างให้บอกอัน ซุม FC แน่เขาเจ้ามานำหาเจนางเขาเจ้านำหาบ่เห็นใน คนกับสร้างเว้าอีก
ครับผม
บอกว่าออกจากบขสมามันสิอยู่ซ้ายมือถ้ามาจากชุมแพมันสิอยู่ขวามือร้านนวดแพรว่าน่ะอยู่ติดกับร้านอาหารเพลาเพิ่น
ครับผมเดี๋ยวขอแป๊บนึงครับอยู่อำเภอหยังตำบลหยังครับบ้านนวดแพรว่าที่
อำเภอศรีบุญเรืองอยู่อัน บ้านนาดี
บ้านนาดี
อำเภอศรีบุญเรืองบ้านนาดีจ้ะ
อำเภอ บ้านนาดีอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู
จ้าอยู่ออกมาทั้งชุมแพ
ครับผม ครับ พี่น้องนะครับผม
เออเพราะคนมานำหาเจนางอยู่ในตลาดเขาเจ้าบอกเขาเจ้าก็บ่ฮู้จักหม่องเจนางอยู่คือกันซุมแม่ค้าขายดอกไม้น่ะ
ครับนะครับสำหรับ FC นะครับผมท่านใดที่อยากจะเดินทางไปหาเจ๊นางโดยตรงนะครับก็สามารถเดินทางไปได้ที่บ้านนาดีนะครับอำเภอหยังก่อนครับอำเภ
เออ อำเภอศรีบุญเรือง
อศรีบุญเรืองนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเบอร์โทรก็ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับแล้วที่เจ๊นางบอกบุญพี่น้อง FC นะครับผมนะครับว่าจะร่วมอนุโมทนาสร้างอิหยังก็ครับผมแจ้งได้เลยครับเพื่อ
สิได้ซอยเพิ่นปลูกกระเบื้องและก็
FC
เทปูนออกมาแต่เดี๋ยวนี้ก็ใกล้สิแล้วล่ะมันเหลือกลางเมืองก็บ่ได้ เฮ็ดเนาะมันถือสองงวดเขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่วิ่งเนาะคนกับสร้างเห็นบ่ล่ะ
ครับผม
เออกับงวดนั้นเขาเจ้าว่าเขาเจ้ามาเบิ่งใหม่บ่มั่นใจว่ามันสิเข้าคือเก่าบ่ของเจนาง3 ล้านน่ะ
ครับ
ก็บ่ได้ว่าพวก FC ดอกคัน FC ถือหยังก็ยังร่วมบุญนำเจนางก็บ่ว่าบ่ร่วมก็บ่ว่าแม่นบ่คนกับสร้าง
ครับผม
บ่ได้ว่านี่บ่ได้บังคับเพิ่นนี่แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดบ่เฮ็ดแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นก็สิโทรมาเองหั่นล่ะแม่นบ่
ครับผม
อันน่ะเลขเจนางมันก็บ่หลายตัวดอกก็มีซ้ำเห็นหั่นล่ะบ่มีหลายตัวคือของหมู่จักเที่ย
ครับ นะครับผมท่านผู้ชมนะครับเจ๊นาง3ล้านก็ปล่อยออกมาแล้วในงวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับสำหรับท่านใดชอบพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับเดินนะครับถ้าอยากจะเข้ากลุ่มนะครับผมก็สามารถเข้ากลุ่มได้ในแอดไลน์นะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับผมนะครับก็สามารถเข้ากลุ่มได้ตอนนี้แอดมินได้เปิดกลุ่มนะครับเพื่อที่จะวางแนวทางแต่ละอาจารย์นะครับแล้วก็เจ๊นางก็อยู่ในนั้นด้วยนะครับผมนะครับในหนุนเลยนะครับครับผมสุดท้ายนะครับเจ๊นางมีอย่างสิฝากถึงพี่น้อง FC บ่ครับผม
เออขอให้ FC โชคๆมันๆเด้อสิได้มาซอยบุญกับเจ
ครับผมอ้าว เจ๊นางไปแล้วครับพี่น้อง นะครับผมจะได้พี่น้องนะครับก็เป็นแนวทางเด้อนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางนะครับ สำหรับแนวทางของเจ๊นางนะครับขอสรุปอีกทีหนึ่งนะครับเจ๊นาง3ล้านนะครับจับคู่ให้นะครับ2ตัวบนล่าง4หางก็คือ25นะครับ45 75 71นะครับผมสำหรับเลขติดนะครับเลขติดนี้หมายถึงว่าเลขหลักนะครับผมนะครับเจ๊นางให้มา3หางนะครับ3หลักก็คือ2 4และ7นะครับท่านผู้ชมก็สามารถนำไปจับนะครับผมนำไปจับหลักร้อยหลักสิบได้ตามที่ท่านผู้ชมชอบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่เห็นแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับอยู่ที่หน้าจอนะครับแอดไลน์เข้าไปนะครับพิมพ์คำว่าขอเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวเราจะวางแนวทางเข้าไปที่นั่นนะครับผมอยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาถุงเงินถุงทองภายในบรรจุไปด้วยขนหางช้างพกช้างงาช้างและวัตถุมงคลช้างเกือบทุกชนิดภายในเสริมดวงเสริมบารมีภายในเสริมโชคเสริมลาภทำการค้าทำการขายต้องมีติดเนื้อติดตัวถุงเงินถุงทองท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง